คนที่บวชเข้ามาเป็นพระนี่ เพิ่นบวชเพื่ออิหยัง พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าจั่งซี้ เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อเลวทรามของการเลี้ยงชีพทั้งหลาย ก็คือการแสวงหาบิณฑบาต ภิกษุทั้งหลาย ย่อมได้รับคำแช่งด่าในโลกว่า เป็นผู้มีมือถือบาตร เที่ยวแสวงหาบิณฑบาต เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย กกุลบุตรทั้งหลายเป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ อาศัยอำนาจแห่งเหตุ จึงเข้าถึงความเป็นผู้แสวงหาบิณฑบาตนี้แล บ่แม่นเป็นคนหนีราชทัณฑ์ บ่แม่นเป็นคนขอให้โจรปล่อยโตไปบวช บ่แม่นเป็นคนมีหนี้ บ่แม่นเป็นคนมีภัย บ่แม่นเป็นคนมีอาชีพแร้นแค้น เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อีกอย่างหนึ่ง กุลบุตรนี้บวชแล้วโดยที่คิดเช่นนี้ว่า เฮาทั้งหลายเป็นผู้อันชาติ ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ประจำแล้ว ไฉนหนอ การเฮ็ดที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ สิพึงปรากฏ แต่ว่ากุลบุตรนั้นเป็นผู้มากด้วยอภิชฌา มีราคะกล้าในกามทั้งหลาย มีจิตพยาบาท คือความดำริแห่งใจอันโทสะประทุษร้ายแล้ว มีสติหลงลืม บ่มีสัมปชัญญะ มีใจบ่เป็นสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด บ่สำรวมอินทรีย์ เบิ่งก่อนภิกษุทั้งหลาย เฮากล่าวบุคคลผู้เสื่อมแล้วจากโภคะแห่งคฤหัสถ์ด้วยบ่เฮ็ดประโยชน์ คือ ความเป็นสมณะให้บริบูรณ์ด้วยว่า มีอุปมาเหมือนกับด้นฟืนในที่เผาศพ ซึ่งไฟติดทั้งสองข้าง ตรงกลางก็เปื้อนคูถ สิใช้เป็นฟืนในบ้านก็บ่ได้ ฉะนั้น อีกพระสูตรหนึ่งก็พระองค์ก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้เฮาประพฤติบ่แม่นเพื่อหลอกลวงคนให้นับถือ บ่แม่นเพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร บ่แม่นเพื่ออานิสงส์เป็นลาภสักการะและเสียงสรรเสริญ บ่แม่นเพื่ออานิสงส์สิได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือเพื่อค้านลัทธิอื่นใดให้ล้มลงไป และบ่แม่นเพื่อให้มหาชนเข้าใจว่า เฮาได้เป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ ก็หาบ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ที่แท้พรหมจรรย์นี้เฮาประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อละ เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสนิทซึ่งทุกข์แล ภิกษุทั้งหลาย ทั้งที่เฮามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวกยังกล่าวตู่เฮาด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆ บ่มีจริงให้เป็นจริงว่า พระสมณโคดมเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่า ความวินาศ ความบ่มีของสัตว์ คน ตัวตน เฮาเขา ขึ้นสั่งสอนดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เฮาด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆ บ่มีจริงให้เป็นจริง โดยประการที่เฮาบ่ได้กล่าว หรือสิกล่าวอย่างนั้นก็หาบ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม เฮาบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิท บ่มีเหลือแห่งความทุกข์เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทบ่เหลือแห่งความทุกข์เช่นนี้ แม้สิมีไผมาด่าว่า ถากถาง กระทบกระเทือน เสียดสี ตถาคตก็บ่มีความขุ่นแค้น โกรธเคือง เดือดร้อนใจ เพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องเดียวกันนั่นเอง แม้สิมีไผมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตก็บ่มีความรู้สึกเพลิดเพลิน ชื่นชม หรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีไผมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เฮามีความรู้สึกโตทั่วถึงอย่างใด บัดนี้เฮาก็ต้องเฮ็ดความรู้สึกโตทั่วถึงอย่างนั้น ดังนี้